มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจ เดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝัน จะกลับดีไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็นขนาด
สวัสดีค่ะน้องกิฟต์นะคะ วันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ วันนี้นะคะเรามารวมตัวกันอยู่ที่กอไผ่ค่ะ วันนี้เป็นงานบุญพิเศษนะคะ ของชาวพี่น้องกอไผ่และชาวสองล้อนะคะ ก็คืองานบุญกฐินสามัคคีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการเตรียมงานแล้วก็บรรยากาศภายในงานและความสนุกสนาน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็เดี๋ยวจะมาอยู่กับพ่องานของเรานะคะ นั่นก็คือป้าโหน่งนั่นเองค่ะ ป้าวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
อืมอ่าอันดับแรกนะครับ ขอบคุณสมาชิกครอบครัวกอไผ่พี่มั่งน้องมั่งแม่มั่งเพื่อนมั่งใครก็ได้ที่เข้ามาอยู่ในครอบครัวกอไผ่น่ารักทุกคนงานกอไผ่มีทุกปีครับ วันเด็กมั่ง วันแม่มั่ง วันพ่อมั่ง วันนี้เป็นวันกฐิน พี่น้องเพียบเลยครับ วันนี้เรามา test เส้นทางกันจากบ้านกอไผ่ที่จะมีประมาณ สิ้นสิ้นปี ทุกปีเราจะมีงานกันแบบนี้ทุกครั้งเลยเป็นเป็นงานบุญ ปีนี้เป็นงานกฐิน จุดประสงค์หลักของเราก็คือสร้างเมรุครับเผาศพเพราะก็คือวัดที่เราจะไปเนี่ย วัดกกแก้ววงพระจันทร์ เมรุเริ่มพังแล้วกลัวจะตายแล้วไม่มีที่เผาตัวเองใช่อย่างนั้นไม่เป็นไรครับ ดีและก็คือขอบคุณทุกๆหน่วยงานจากพี่ๆทุกทุกๆท่านหลายๆกลุ่ม พี่ชายสุดหล่อของเราพี่เข็ม หัวหน้าบิ๊กไบค์ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลางตัวบักเอฟ มิซูบิชิไรเดอร์ซูดซูดไรเดอร์ ขอบคุณมากๆสำหรับพี่น้องชาวซูดบอวินไรเดอร์ขอบคุณมากๆวันนี้เรามา test เส้นทางกันก็คือจากกอไผ่ไปวัดกกแก้ววงพระจันทร์ เดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันครับ
แล้วสิ่งที่ป้าอยากให้คนที่มาร่วมงานเนี่ยนอกจากจะได้บุญแล้วป้าอยากให้คนที่มาร่วมงานได้อะไรบ้างคะ
สิ่งที่ได้หลักๆเต็มๆเลยก็คือใจครับทุกอย่างเรามีใจให้กันตลอด งานบุญเรามีตลอดพี่ๆเรารักกันทุกคนและอยากให้พี่น้องทุกคนเดินทางไปด้วยกัน ครอบครัวกอไผ่ทุกคนและชาวสองล้อทุกคนเราจะเป็นสายบุญสร้างบุญด้วยกันครับ
ค่ะเดี๋ยวให้ป้านะคะเชิญชวน พี่น้องหรือว่าชาวกอไผ่นะคะ มาร่วมงานในบุญครั้งนี้ค่ะ
เชิญนะครับพี่น้องครอบครัวกอไผ่ทุกท่านและเราชาวสองล้อ ร่วมกันงานบุญครั้งนี้ครับแล้วพบกันครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ท่านอื่นกันต่อเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับตำรวจอาสานะคะ แล้วก็ตัวแทนของอาสาทุกท่านนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะจะขออนุญาต สัมภาษณ์ตัวแทนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวขอรบกวนแนะนำชื่อก่อนนะคะ
สวัสดีครับ ครับ ผมร้อยตำรวจโทเขมชาติจันทร์สว่าง ตำแหน่งรองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจทางหลวงสองกองกำกับการสาม ครับผม
ขอทราบชื่อเล่นนิดนึงนะคะ
ครับ ชื่อคุณแอดครับ
งั้นขออนุญาตเรียกพี่แอดนะคะ
ครับยินดีครับ
วันนี้พี่แอดมาทำอะไรกับชาวกอไผ่คะ
วันนี้เรามาเตรียมงานเกี่ยวกับการงานทอดกฐินสามัคคีของชมรมกอไผ่ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
แล้วงานที่พี่มาวันนี้นะคะ มีการเตรียมงานหรือว่ามีการเตรียมความพร้อมมาอย่างไรคะ
ครับเราได้เตรียมความพร้อมมีการประชุมกับอส สำรวจเส้นทาง ซึ่งจะเข้าไปที่วัด แล้วก็อำนวยความสะดวก แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับ บ้านเรือนข้างเคียง ที่ว่าวันนั้นเราจะมีขบวนบิ๊กไบค์หรือสองล้อเราเนี่ยจะประมาณ หนึ่งพัน คัน ทำนองนั้น
อันนี้คือจำนวนที่มานี่คือเยอะแล้วหรือว่าต้องมีอีก
วันนี้ยังมาน้อยฮะมาเซิร์ฟงานมาสำรวจเส้นทางกัน แต่ถึงวันจริงเนี่ยจะมีพี่น้องชาวกอไผ่แล้วพี่น้องสองล้อของเราเนี่ย มาอีกเยอะตามที่แจ้งมาจากทางอาจารย์โหน่งนะครับ
อ๋อ แล้วพี่รู้จักกับอาจารย์โหน่งหรือและหรือชาวกอไผ่อย่างนี้ได้ยังไงอะคะ
ผมรู้จักกับอาจารย์โหน่งมานานแล้วเพราะอสที่ที่ผมฝึกขึ้นมาจากเป็นอสของ ตำรวจทางหลวง
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์โหน่งเป็นส่วนมาก
อ๋อ
แล้วก็เราก็จะมีงานหลายอย่าง อย่างเช่นไปแจกของให้นักเรียนในเขตรับผิดชอบของผม แล้วก็เลยสนิทกับอาจารย์โหน่ง แล้วก็ทุกงานเราก็จะมา แล้วปกติก็จะไปมาหาสู่อยู่
แล้วความประทับใจที่มาทุกครั้งกับอาจารย์โหน่งเนี่ยพี่มีความประทับใจอะไรบ้างอะคะ
เออคือในละแวกนี้สองข้างทางที่บ้านอาจารย์โหน่งอยู่เป็นเขตรับผิดชอบที่ผมเป็นหัวหน้าอยู่ ฉะนั้นเมื่อมาได้สัมผัสประชาชนได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็สามารถเข้าได้ถึงประชาชนได้ดี ในส่วนหนึ่งนะครับ
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปสัมภาษณ์พี่ๆท่านอื่นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะได้รู้กันว่าแต่ละคนมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแทรกนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับผมพศอลงกรณ์แพทย์ปรีชาครับ
แล้วพี่ๆเอ่อแล้วพี่อลงกรณ์รู้จักกับท่านอาจารย์โหน่งได้ยังไงคะ
อ่าถ้าเป็นการส่วนตัวแล้ว นานมากครับมาก็คิดว่าไม่ต่ำกว่าสิบปีนะครับ คืออาจารย์หนุ่งเนี่ยเป็นอาจารย์ที่ที่ผมรับถือนะครับ อยู่ในใจส่วนหนึ่งของผมมานานแล้ว แล้วผมก็ติดตามแกมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการเป็นอยู่เรื่องของการอะไรแล้วแต่ที่ โรงเรียนหรือวัดที่ขาดแคลน ก็จะนำเสนอแก่ท่านครับ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่ท่านอื่นก่อนนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับ ผมอสจรินทร์การขยัน
ค่ะ
นะครับ ก็ เอ่อมารู้จักกับอาจารย์โหน่งได้ประมาณสักเจ็ดปีนะครับ
อืมค่ะแล้วพี่มีความประทับใจอะไรเกี่ยวกับอาจารย์โหน่งหรือว่าชาวกอไผ่เราคะ
เออผมประทับใจอยู่อย่างนะครับว่าอาจารย์โหน่งนี่ท่านมีแต่ให้นะครับ ทุกอย่างที่ที่ท่านท่านให้กับ ลูกศิษย์นะครับ แล้วก็ให้กับสมาชิกทุกคนที่อยู่ในกลุ่มของอาสาทางหลวงนะครับ ก็ ตรงนี้ผมภูมิใจนะครับ
แล้วตอนนี้คือพี่มีการเตรียมงานอะไรมาล่วงหน้าไหม
ครับสำหรับการเตรียมงานนะครับ วันนี้นี่ผมจะมาสำรวจเส้นทางนะครับกับผู้บังคับบัญชานะครับ แล้วก็หลังจากนี้เสร็จแล้วเนี่ยจะมีทีมงานของอาสาทางหลวงนะครับที่ จะเข้ามาดูแลเรื่องของการจราจรในวันที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ แล้วความประทับใจที่พี่มีอยู่อะกับอาจารย์โหน่งแล้วหรือว่าพี่น้องชาวกอไผ่ทุกท่านอย่างเงี้ยพี่มีอะไรบ้าง
ครับ ครับสำหรับ พี่น้องชาวกอไผ่ทุกคนนะครับ ผมก็รู้จักมา มานานนะครับ แล้วก็ ผมมองว่าความสามัคคีของลูกหลานกอไผ่นะครับ เขามีเขามีมาตลอดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานกันต่อดีกว่าค่ะ
ไม่ตายฉันยังคง
สวัสดีค่ะก็เดี๋ยวจะมาแนะนำกับกลุ่มต่อไปนะคะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพิสารครับ
แล้ววันนี้พี่มากันกี่คนคะ
พิสารมาจากกลุ่ม Mitsubishi Rider มาด้วยกันสิบคนครับผมวันนี้สิบคันครับ
อ๋อแล้ววันจริงจะมากี่คนนะคะ
วันจริงมาประมาณห้าสิบคันครับ
อ๋อแล้วแน่ใจนะว่าจะมาห้าสิบคัน
อ๋อมามากกว่านั้นครับผมประมาณขั้นต่ำ
อ๋อโอเคแล้วความประทับใจที่พี่มีต่องานบุญกฐินครั้งนี้อะคะ
งานบุญกฐินครั้งนี้ถือว่ามาครั้งแรกที่เป็นของอาจารย์โหน่งรู้สึกประทับใจมากนะครับเป็นการรวมตัวของกลุ่มเราชาวสองล้อเยอะมากๆครับผมทั้งรถเล็กและรถใหญ่
ค่ะ แล้วครั้งต่อไปถ้าเกิดว่ามีอีกนี้พี่จะมาไหม
สำหรับงานบุญนะครับและก็เป็นงานบุญของอาจารย์โหน่งซึ่งเป็นอาจารย์ที่ทางผมและก็ทีม Mitsubishi Rider เคารพรักนะครับอาจารย์โหน่งจัดงานบุญที่ไหนหรือกิจกรรมใดๆนะครับทีม Mitsubishi Rider พร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือและสนับสนุนกิจกรรมของอาจารย์ให้สำเร็จครับ
ค่ะแล้วนอกจากบุญที่พี่ได้ในการทำบุญครั้งนี้แล้วพี่ได้อะไรอีกจากงานนี้อะคะ
อันตอนนี้คือจะได้เพื่อนฝูงครับเพราะว่าเป็นการรวมกลุ่มชาวสองล้อซึ่งใหญ่ที่สุดที่ผมได้พบมานะครับและก็พบเพื่อนๆหลาย ส่วนนะครับทั้งกลุ่มไรเดอร์ของบอวินไรเดอร์หรือว่าพัทยา พี ซี เอ็กซ์ ดอนเมืองอะไรครับ
งั้นขอขอบคุณกลุ่ม Mitsubishi Rider มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัวอะไร เธอแล้วจริง หรือเพียงจะวัดใจใคร เหมือนคำขู่ท้าทาย ให้ยอมจำนน พายุ ทางโทนอยู่ในใจ จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม หัวใจคำราม ฟ้าครามไม่สร้างใคร ทะเลจะสร้างคน ด้วยอันตราย พายุ ทางโถม สักเพียงไหน จะไม่ยอมแพ้คำขู่ เรียนรู้ และสู้ไป จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีครามความหวังนั้นนำทางฉันใช่หรือไม่ คำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เใจ มองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีครามความหวังนั้นนำทางฉันใช่หรือไม่ สักเปลี่ยนไปคำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป ความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่ ชีวิตมันยังยืนยันที่จะ ที่จะ ไป